สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VeeraLoy นะครับ ก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะนั่งรถกันไปที่ บึงฉวากนะครับ ก็จะไปดูอุโมงค์ ปลาแล้วก็ไปดูนะครับว่าบึงฉวากตอนนี้มีอะไรใหม่บ้างเพราะว่าจริงๆพวกเราเคยไปบึงฉวากแล้วเนาะแต่ว่านานมากๆแล้วนะครับ อันนี้ก็จะขับรถแล้วก็จะ ให้ดูระหว่างทางนะครับว่ามีอะไรบ้างระหว่างทางแล้วก็พอไปถึงที่นั่นเราก็จะถ่ายอีกทีนึงนะครับ นะครับก็เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปบึงฉวากเพราะว่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะ ไป ที่บึงฉวากนะครับ เดี๋ยวก็อีกประมาณ 50 โลก็จะถึงบึงฉวากแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเราเจอกันแถวๆบึงฉวากเลยแล้วกันนะครับ
เมื่อเรามาถึงบึงฉวากแล้วนะครับ เราก็จะต้องผ่านจุดคัดกรองนะครับของเขาก่อนนะครับ ก็คือว่าจะเป็นจุดคัดกรองที่ ให้แค่วัดอุณหภูมิอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องแสดงผลวัคซีนนะครับ ก่อนจะเข้าไปซื้อตั๋วนะครับผม เราก็จะเข้าไปซื้อตั๋วกันเนี่ยก็จะผู้ใหญ่ 30 บาท เด็ก 10 บาท สามารถชมได้ 2 โซนคืออาคาร 1 และอาคาร 3 ครับ เมื่อเราได้ตั๋วมาแล้วนะครับ ผู้ใหญ่ 30 บาทเราก็ยื่นให้กับทางข้างหน้าเลยนะครับ เขาก็จะฉีกตั๋วของเรานะครับ ไปตอนนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามาถึงข้างในแล้วครับผม ก็จะมีวงดนตรีนะครับโฟกซองอะไรพวกนี้มาแสดงนะครับ อันนี้คืออาคารหนึ่งนะครับ ที่เรากำลังจะเดินเข้าไป วันที่เราไปเนี่ยอากาศร้อนมากๆเลยนะครับ ก็ อย่าลืมหาหมวกหาอะไรอย่างนี้มาให้เรียบร้อยนะครับ อากาศร้อนจริง ๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปอาคารหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ
อาคารหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาก็จะเป็นชมตู้ปลาแบบนี้นะครับ
โดยอาคารหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีปลาหลากหลายชนิดเลยนะครับ แต่จะประกอบด้วยเป็นปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไทยพันธุ์ต่างประเทศต่างๆนะครับ กว่า 50 ชนิดเลยนะครับ ในนี้นะครับที่เห็นก็จะมีปลาบึกปลากระโห้ปลาม้าปลากายปลาช่อนงูเห่าปลาเสือตออะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะได้เห็นในอาคารนี้เลยนะครับผม
ข้างในนี้เขาก็จะมีแบบให้ความรู้ด้วยนะครับว่าปลาแต่ละชนิดเนี่ยคืออะไร
โดยที่ว่าอาคารหนึ่งเนี่ยก็จะมีทางเดินให้เรานะครับ เดินไปตลอดทางแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครเป็นผู้สูงอายุก็สามารถนำรถเข็นเนี่ยเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าทางเดินค่อนข้างสะดวกมากๆเลยในอาคารหนึ่งนะครับ ป่าก็จะแบ่งไว้เป็นตู้ๆแบบนี้นะครับ ใครอยากต้องการความรู้จากตู้ไหนนะครับ จะมีพันธุ์ชื่อพันธุ์ชนิดหรือว่าต่างๆเนี่ยอยู่ข้างตู้ สามารถอ่านรับความรู้ได้เลยนะครับ เมื่อเราเดินดูอาคารแรกจนหนำใจแล้วนะครับ เราจะไปอาคาร 2 กัน อาคาร 2 เนี่ยนะครับ ก็จะเดินผ่านทางเชื่อมต่อกับอาคาร 1 ได้เลยนะครับ ไม่ต้องออกแดดให้ร้อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแสดงจระเข้นะครับ ทั้งหมดเลยในโถงด้านนี้ครับผม เมื่อเราเดินดูจระเข้ด้านนอกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาพบกับอุโมงค์อันนี้นะครับผม โดยอุโมงค์นี้เนี่ยมีความยาว 8.5 เมตรนะครับ แล้วก็บรรจุน้ำกว่า 400 ลูกบาศก์เมตรเลย ผู้ชมสามารถเดินลอดผ่านตู้นี้ได้นะครับ บรรยากาศนี่คือใกล้กับสัตว์น้ำมากๆเลยนะครับ โดยที่นี่นะครับบึงฉวากบอกว่าเป็นอุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ โดยก็จะมีนักประดาน้ำนะครับ มาสาธิตการให้อาหารปลานะครับ แล้วก็จะมีโดยรอบๆเนี่ยก็จะมีทางเดินแบบเมื่อกี้ที่เห็นนะครับ เป็นตู้ปลาน้ำจืดอีก 30 ตู้ แล้วก็ตู้ปลาสวยงามอีก 7 ตู้นะครับ การแสดงเนี่ยก็จะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย 4 รอบนะครับ ตั้งแต่ 10 โมงครึ่งนะครับถึง 4 โมงเนาะ ถ้าใครอยากจะมาดูการแสดงการให้อาหารเนี่ยก็จะต้องมาวันเป็นเสาร์อาทิตย์ แล้วก็นักขัตฤกษ์นะครับ เมื่อเราจะเข้าดูอาคาร 3 เราต้องซื้อบัตรเพิ่มนะครับ โดยผู้ใหญ่เนี่ยจะจ่าย 150 บาท เด็ก 50 บาท ผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป สามารถเข้ารับชมได้ฟรีครับ
อาคาร3นะครับ อันนี้
อาคาร3ค่ะ
โอเค
เมื่อเราเข้ามาในอาคารที่ 3 นะครับ เราก็ต้องขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ ขึ้นไปนะครับ เพื่อไปดูอุโมงค์ตู้ปลายักษ์นะครับผม โดยเราจะเห็นสิ่งแรกที่เด่นเป็นสง่าเลยคือตู้ปลาทรงกระบอกนะครับ โดยเป็นตู้ปลาทรงกระบอกที่ใหญ่และสูงที่สุดในเมืองไทยด้วยครับ เมื่อเราเพลิดเพลินกับตู้ปลาทรงกระบอกใหญ่ที่สุดที่สูงที่สุดในเมืองไทยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมาดูไฮไลท์ของเราเลยนะครับ ก็คือตู้ปลาที่เฉียงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ โดยเราเนี่ยก็จะตื่นตาตื่นใจนะครับ ไม่ว่ากับบันไดเลื่อนนะครับ ที่มีขนาดความยาว 75 เมตรเลยนะครับ เป็นอุโมงค์ที่ยาวมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีได้ดูปลาหลากหลายชนิดเลยนะครับ ในตู้นี้นะครับ ก็จะได้เจอปลาทะเลนะครับต่างๆนะครับ ในตู้นี้เนี่ยมากมายเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถเดินไปหาปลาฉลามได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ โดยตู้ยักษ์ใต้สมุทรเนี่ยนะครับ เราก็จะได้พบกับปลาหมอทะเลนะครับ ปลากระเบนท้องน้ำนะครับ เต่าทะเลนะครับ และอุโมงค์ตรงนี้นะครับ ยาว 1.25 เมตรนะครับผม โดยลักษณะตู้ในนี้นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นทางเลื่อนอย่างนี้นะครับ ให้เราชมปลาได้อย่างสวยงาม โดยทางเลื่อนเนี่ยจะเลื่อนค่อนข้างช้านะครับทำให้เราได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศในตู้เนี่ยได้ค่อนข้างมากเลยครับผม ตรงจุดนี้ก็จะมีจุดพักตรงหนึ่งนะครับ ที่เป็นตู้ปะการังสีฟ้าจากโอกินาวานะครับ ก็คือเนรมิตทุกอย่างเนี่ยให้เหมือนกับปะการังของโอกินาวาเลยนะครับ สามารถมาดูได้นะครับผม เมื่อเราเดินสุดตู้ยักษ์ใต้สมุทรนะครับ เราก็จะมาต่อด้วยตู้แนวปะการังนะครับ โดยตู้แนวปะการังเนี่ยเราจะได้เจอฝูงปลาขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาปักเป้า ปลาผีเสื้อนะครับว่ายวนอยู่ตรงเนี้ยปะการังเทียมนะครับ ทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ ที่มีสีสันสวยงามนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถเพลิดเพลินได้ทั้งกับปะการังเทียมแล้วก็ฝูงปลาขนาดใหญ่นะครับผม
จะมีทางเดินที่จะไปทางอุโมงค์ปลาฉลามนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับผม
เมื่อเรานะครับได้เดินผ่านทางเชื่อมเมื่อกี้มาแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอกับอุโมงค์ปลาฉลามนะครับ จะได้เจอปลาฉลามขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉลามเสือทราย ฉลามเสือดาว ฉลามครีบดำ แล้วก็จะได้เพลิดเพลินกับอุโมงค์ที่มีความยาว 16 เมตร กว้าง 6 เมตรนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นอุโมงค์ปลาที่กว้างที่สุดในโลกด้วยนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้สีสันซิมิลันนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยปะการังสีชมพูนะครับกระปังหาที่สวยงาม แล้วก็มีปลาสีสันหลากหลายชนิดเลยนะครับ ก็จะมีความรู้ให้ดู
เราจะเดินออกทางนี้นะครับ เป็นร้าน souvenir
เมื่อเราออกจากอาคารที่ 3 แล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาส่วนของจระเข้นั่นเองนะครับ จระเข้เนี่ยก็จะเป็นโซนที่เข้ารวมกับ 30 บาทเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นการจำลองให้มีสภาพใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดนะครับ พื้นที่ประมาณ 3 ไร่นะครับ มีจระเข้เนี่ยพันธุ์ไทยนะครับ ขนาด 1.5 ถึง 4 เมตรนะครับ ประมาณ 60 ตัวนะครับ ซึ่งผู้ชมก็จะได้เห็นความเป็นอยู่นะครับของจระเข้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ แล้วก็จะมีการแสดงนะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นเองนะครับ เวลา 11 โมง เที่ยงครึ่ง บ่าย 2 แล้วก็บ่าย 3 ครึ่งครับ ตรงนี้เราก็มาแวะซื้อไอติมแวะนั่งนะครับ เพราะอากาศร้อนมากจริงๆเลยนะครับ แล้วก็มีเด็กมีผู้ใหญ่นะครับ มาเที่ยวค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะครับ ที่เราไปนะครับก็จะเป็นช่วงวันสงกรานต์นะครับ แล้วก็เป็นเวลาตอนนี้ประมาณ 11 โมงครึ่งนะครับ ก็คนเยอะมากจริงๆเลยนะครับ ตอนที่เรามาเนี่ยยังเห็นอยู่เลยนะครับ ว่าคนน้อยมากนะครับ เรามาประมาณ 8 โมงครึ่งนะครับ ตอนเขาเปิดเลย ก็ตอนนี้คนหลั่งไหลกันเข้ามาเยอะมากๆจริงๆนะครับ ก็ถ้าใครไปแนะนำให้ไปช่วงเช้านะครับ หรือว่าช่วงที่คนยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็จะต้องมารอคิวที่ค่อนข้างนานนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ